อย่างไวเลยครับ รถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายเริ่มต้นขึ้นแล้วในวันนี้ สิบหก ตุลาคม หกหก นำร่องก่อนกับสายสีแดงและสายสีม่วง หลังจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีอนุมัติมาปุ๊บ ก็มีผลทันทีตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงที่ผ่านมาครับ โดยทางรัฐมนตรีคมนาคม คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ มีการขึ้นรถไฟฟ้าโชว์ให้ดูด้วยว่าใช้แค่ ยี่สิบ บาทเท่านั้น แต่เรื่องของการเปลี่ยนสายครับ คุณสุริยะยอมรับว่ายังคงต้องจ่าย สอง ต่ออยู่นะครับโดยการข้ามระบบในหนึ่งวันจะมีคนใช้งานเพียงแค่ประมาณ สามร้อย คนเท่านั้น แล้วต้องให้เวลาทางธนาคารเชื่อมโยงกันก่อน และคาดว่าระบบจะสมบูรณ์จ่ายค่าแรกเข้าครั้งเดียว ยี่สิบ บาทตลอดสายจริงๆ แม้จะมีการเปลี่ยนสายก็ตาม จะเริ่มต้นได้ในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนี้ครับ และมีการประเมินต่อไปด้วยนะครับ นโยบายรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสาย จะส่งผลให้รายได้ค่าโดยสารสายสีม่วง ลดลงประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้านบาทต่อปี หรือประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ปัจจุบัน แต่ก็คาดการเอาไว้ครับ ว่าจะมีผู้โดยสารใช้บริการสายสีม่วงเพิ่มขึ้น ประมาณ หนึ่งหมื่น คนต่อวันเลยนะครับ คือจาก ห้าหมื่นหกพัน คน กลายเป็น หกหมื่นหกพัน คนต่อวัน ทำให้มีต้นทุนค่าโดยสารเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสาม บาท แม้ต้นทุนค่าโดยสารจะสูงกว่าค่าโดยสารที่มีการปรับลงคือ ยี่สิบ บาท แต่ว่าทางรัฐบาลจะเข้าไปสนับสนุน แล้วก็ถือว่ามีความคุ้มค่ามากในเรื่องของการลดมลพิษทางอากาศ ลดการใช้น้ำมัน ที่สำคัญก็คือลดภาระค่าครองชีพให้กับพี่น้องประชาชนได้นะครับ เพื่อนๆคนไหนไปลองใช้บริการกันมาบ้างแล้วครับ รถไฟฟ้าสายสีม่วงสีแดงที่ ยี่สิบ บาทตลอดสาย ผลเป็นยังไงบ้าง ช่วยท่านประหยัดได้มากน้อยขนาดไหน แสดงความเห็นเข้ามาได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ